เงินฉันก็ให้แกไปหมดแล้วแกต้องการอะไรอีกอ่ะ
เดินไป ฉันไม่ต้องการอะไรอะนะ
ใจเย็นๆน่ะ
เดินไปเดินไปคุณผู้หญิง คุณรู้หรือเปล่าว่าสามีคุณอะนะ ทำอะไรไว้น่ะ แกเห็นหัวหน้าฉันหรือเปล่านะ เอามือขึ้นใครให้แกนี้ไว้เนี่ย
แกจะให้ฉันเดินไปถึงไหนอ่ะ
ไปเถอะนะ คนมีความผิดอย่างแกนะกลับกอกปิ้นป้อนกระล่อนแล้วโหลยโถ้ยอะนะ
มาแล้วหรือไงท่านรองไอเดน
ใช่ฉันมาแล้วอะ
นายจูเลีย
แล้วฉันก็เอา ทรัพย์สมบัติของฉันให้
ไปยืนตรงนู้น
ไอ้นั่นไปหมดแล้วน่ะ
ไปยืนตรงนู้น
มีเรื่องที่ฉันยังไม่ได้เคลียร์ อ่า อังเดมันเหลือเรื่องอะไรนะ
อ่า มันมีเรื่องสุดท้ายเนี่ย
เปิดดูสมุดบัญชีแล้วมัน
แกรู้จักคนที่ชื่อเปียโรหรือเปล่าไอเดน
รู้น่ะ
เปียโร มันเอาอำนาจของฉันหรือของแบ็คเรเว่นหรือของทุกคนในนี้ เอาไปป่าวประกาศ ที่ไร่ โทบาโก้อะนะของอินเดียน แกรู้หรือเปล่าว่ามันประกาศว่าอะไร
ฉันไม่รู้
มันประกาศว่าเขตตรงนี้เป็นของแบ็ควอเตอร์กับแบ็คเรเว่น ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะนะทั้งๆที่มันเอาชื่อของฉันไปประกาศตรงนั้นน่ะ แกคิดว่าไงไรเดน
ฉันคิดว่าเขาน่าจะ เห็นฉันทำน่ะ พอดี วันนั้นที่ฉันขึ้นไป ฉันโดนพวก คนป่ามันทำร้าย ฉันขาดทุนยับเลยฉันก็เลย ไปรีดไถเงินจากคนแถวนั้นโดยอ้างชื่อพวกแกไปน่ะ
อย่าซึมซับสินะไอเดน เปียโรมันซึมซับมาจากแกใช่หรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้แต่มันเป็นเงินไม่เยอะอะ
ไม่เยอะแต่ว่าชื่อของฉันชื่อของแบ็คเรเว่นหรือชื่อของหัวหน้าฉันมันเสียหายนะแกรู้หรือเปล่านะไอเดน
ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้อะฉันขอโทษได้ไหม ปล่อยพวกฉันไปเถอะ
คำว่าขอโทษมันพูดง่ายขนาดนั้นเลยหรือไงอะ
อืม เอางี้แล้วกัน
ฉันไม่มีอะไรจะให้พวกนายแล้ว
เรื่องนั้นปล่อยไปเถอะ แต่เรื่องที่ เงินสวย อยู่ เหมืองเนี่ย แต่อุบอิบไปเท่าไหร่
ให้ตายเถอะ นิดเดียว
นิดเดียวนี่มันเท่าไรไอเดน
โอ้ยบอกแล้ว แค่ 2-3 หมื่นเอง
สองสามหมื่นเงินเหรอ
สองสามหมื่น
ฉันให้พูดใหม่อีกรอบนึง
ฉันพูดความจริง
เฮ้ยอังเด
ว่าไง
แล้วมันเอาเงินให้แกเท่าไหร่
มันให้มาไม่เท่าไหร่เองอะนะค่าปืนก็หกกระบอก กระบอกละ5,000มันก็ไม่พออยู่ดีนะ
อืม
ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันมีลูกยังเล็กอยู่นะ
แล้วไอเดนแกไปเอาเงินจากที่ไหนมาให้พวกฉันงั้นเหรอ
มันเป็น เงินจากภรรยาฉันส่วนหนึ่งแล้วก็เงินภาษี นิดหน่อยฉัน อุบอิบมาใต้โต๊ะ
อ่า
อืม
แกบอกว่าแกจะดูคน แบล็กแกจะดูแลเองไม่ใช่หรือไงแกไปเอาเงินภาษีประชาชนมาใช้เนี่ยนะไอเดน
คนเรามันก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหรือเปล่า
แกนี่มันกระล่อนปิ้นป้อนชะมัดเลยนะ
เอาเป็นว่านะ สุดท้ายแล้ว เงินที่ได้จากคนตายมันก็ ไม่มีใครรู้ใช่ไหม จัดการไปทางเด
เอาเป็นว่าไว้เจอกันโลกหน้าแล้วกัน
จูเรีย อย่าขยับนะ
เป็นไงบ้างราจูเรีย ได้เห็นท่าแท้ของสามีเธอหรือยังล่ะ
แกเห็นหรือเปล่า ไอ้รองนั่นมันลอยน้ำไป
เห็นท่าแท้หรือยังจูเลีย มีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ฉัน
ว่าไงคุณจูเลีย
ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขาน่ะ
อ่า
อ่า
อ่าอังเด
ให้ตายสิ หนักใจอีกแล้วอ่ะ
มันก็
งั้นก็ไปอยู่ด้วยกันเลยอะนะ
เออ พอดีเลย โอ้
เฮ้ยแล้วแกจะลงไปทำไม
ได้หลายหมื่นลำด้านเลย
อ่า วันนี้เราจะกินเหล้ากันให้ฉ่ำไปเลยนะหัวหน้า
เงินที่ได้มาก็ต้อง มันไม่มีใครรู้นะ
ใช่ มันก็คือเรื่องของคนตายอะนะ
คนตาย
เอาเป็นว่าเราไปกันดีกว่านะหัวหน้า